ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองอุบลราชธานี จัดตั้งขึ้นตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ เก้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อทำหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ งานบริการเบ็ดเสร็จ งานบริการส่งต่อ การบริการข้อมูลข่าวสาร การให้คำปรึกษา ตลอดจนการปฏิบัติตามนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาล และเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาททั้งทางแพ่งและอาญา ปัจจุบันมีนายวรพันธ์ ชำนิยัน นายอำเภอเมืองอุบลราชธานี เป็นผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองอุบลราชธานี ดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนทั้ง สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หมู่บ้าน ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองอุบลราชธานี ตั้งอยู่ชั้น สอง ที่ว่าการอำเภอเมืองอุบลราชธานี ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี สามารถค้นหาผ่าน Google Maps ได้ง่าย มีความสะดวกในการเดินทาง ที่เชื่อมต่อได้ทั้งรถยนต์ส่วนบุคคลและรถโดยสารสาธารณะ สู่สถานีขนส่งผู้โดยสาร ท่าอากาศยานนานาชาติ และสถานีรถไฟ เพียง สิบถึงสิบห้า นาที เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยมีคำสั่งมอบหมายเจ้าหน้าที่ให้บริการประชาชนในช่วงพักเที่ยง บริเวณอาคารที่ว่าการอำเภอ มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีการออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ ผู้ป่วย สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ ทั้งที่จอดรถสำหรับผู้พิการ มีรถเข็น ที่จอดรถเข็นและทางลาด ตลอดจนมีเจ้าหน้าที่คอยรับส่งและให้บริการบริเวณชั้นล่าง และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับบุคคลดังกล่าวอย่างทั่วถึง มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะแยกชายหญิง รองรับประชาชนทั้งชั้นล่างและชั้นที่สองอย่างเพียงพอ และห้องน้ำสำหรับผู้พิการที่มีปุ่มสัญญาณฉุกเฉินขอความช่วยเหลือ มีราวกันตกและถังขยะแบบยกเคลื่อนที่ได้ นอกจากนี้ ได้จัดเตรียมมุมพักผ่อนหย่อนใจ การบริการน้ำดื่ม เก้าอี้นั่งพักผ่อนแบบเว้นระยะห่าง จุดชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ เครื่องตรวจวัดความดัน นิตยสารความรู้ต่างๆ และอินเทอร์เน็ตไร้สายฟรี ไว้บริการประชาชนอีกด้วย ทั้งนี้ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองอุบลราชธานี ได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาขยะและสิ่งแวดล้อม มีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางด้วยถังขยะแต่ละสี ทั้งขยะอินทรีย์หรือขยะเปียก ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย และขยะติดเชื้อ ก่อนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีต่อไป อีกทั้งภายในที่ว่าการอำเภอเมืองอุบลราชธานี ยังได้กำหนดมาตรการลดโลกร้อนและประหยัดพลังงาน เช่น การตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศา การเปิดปิดตามเวลาที่กำหนด และการปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ช่วงพักเที่ยง เป็นต้น เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ว่าการอำเภอเมืองอุบลราชธานี ได้มีการคัดกรองผู้มาติดต่อรับบริการและเจ้าหน้าที่ทุกคนตามมาตรการอย่างเข้มข้น โดยการเว้นระยะห่าง สวมใส่หน้ากาก ล้างมือ ตรวจวัดอุณหภูมิแบบไร้สัมผัส และลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ นอกจากนี้ยังมีการทำความสะอาดบริเวณพื้นที่สาธารณะและพื้นผิวสัมผัสร่วมอื่นๆ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดอย่างสม่ำเสมอ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองอุบลราชธานีได้ขับเคลื่อนบริการแบบเชิงรุก ชัดเจน และเป็นระบบ โดยออกแบบผังงาน และระบบคิวเพื่อให้บริการ สำหรับประชาชนผู้มาติดต่อ เพื่อให้สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว มีเจ้าหน้าที่ให้บริการณจุดแรกรับ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น การให้คำแนะนำในการขอรับบริการ การช่วยเตรียมเอกสาร และการกรอกแบบฟอร์มต่างๆ เป็นต้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการและลดระยะเวลารอคอย มีการจัดระบบการแก้ไขปัญหาร้องเรียนร้องทุกข์อย่างชัดเจน ด้วยการรับเรื่อง การวิเคราะห์ปัญหา และการแก้ไขปัญหา ที่เริ่มตั้งแต่การสอบถาม การรับฟัง การให้คำปรึกษา การส่งต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบ การเจรจาไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาท การจัดชุดเคลื่อนที่เร็วแบบบูรณาการลงพื้นที่แก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงที และการติดตามเรื่องอย่างเป็นระบบ โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองอุบลราชธานี มีเรื่องร้องเรียน หนึ่งร้อยสิบเก้า เรื่อง ได้รับการแก้ไขและยุติเรื่อง เก้าสิบแปด เรื่อง และอยู่ระหว่างดำเนินการอีก ยี่สิบเอ็ด เรื่อง มีจำนวนเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ที่ยุติ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดสามห้า โดยแบ่งเป็นการขอความช่วยเหลือความเดือดร้อนรำคาญ ร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สาม การแจ้งเบาะแสการกระทำผิดกฎหมาย ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสองหนึ่ง และเรื่องอื่นๆอีกร้อยละ สองจุดห้าสอง ซึ่งได้สำรวจความพึงพอใจและความต้องการของผู้มาใช้บริการ ทั้งรูปแบบกระดาษและออนไลน์ เพื่อนำมาวิเคราะห์ปรับปรุงและพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยประชาชนมีความพึงพอใจทั้งในด้านสถานที่และด้านงานบริการ ระดับดีมากถึงดีที่สุดเกินกว่าร้อยละ แปดสิบ นอกจากนี้ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองอุบลราชธานี ได้เปิดให้บริการอย่างครอบคลุมทุกด้าน หลากหลายช่องทางทั้งการบริการณสถานที่ตั้ง จดหมาย อีเมล และโทรศัพท์ ตลอดจนมีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีและระบบออนไลน์ มาพัฒนาการให้บริการที่สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น อาทิ การสื่อสารผ่าน เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ และแอปพลิเคชัน ไลน์ Official Account ที่เป็นการให้บริการแบบเชิงรุก สะดวก ครบ จบในที่เดียว ทั้งระบบการจองคิวออนไลน์ผ่านคิวพร้อม ที่สามารถแจ้งเตือนได้ทั้งประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ระบบบริการร้องเรียนร้องทุกข์และการติดตามเรื่อง คลังความรู้และข้อมูลที่สำคัญสำหรับประชาชน และบริการอื่นๆที่พร้อมให้บริการอีกมากมาย เพื่อมุ่งเน้นการบริการวิถีใหม่ที่ทั้งสะดวกและปลอดภัย ไปพร้อมกับการตอบสนองความคาดหวังของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด ส่งผลให้ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองอุบลราชธานี ได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์ดำรงธรรมอำเภออัจฉริยะต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกรมการปกครอง โดยแนวทางการพัฒนาในปัจจุบันและอนาคต ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองอุบลราชธานียังคงมุ่งเน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง ซึ่งรัฐบาลได้กำหนดให้การขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือ สจพ เป็นวาระสำคัญของชาติ ที่จะเป็นโอกาสในการบูรณาการทุกภาคส่วนร่วมแก้ไขปัญหาของประชาชนแบบพุ่งเป้า ด้วยข้อมูล ที พี แมป อย่างแม่นยำ อันเป็นการหนุนเสริมภารกิจศูนย์ดำรงธรรมในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนในพื้นที่ได้อย่างทั่วถึงและสัมฤทธิ์ผล ก้าวสู่ศูนย์ราชการสะดวกที่เป็นที่พึ่งให้ประชาชนได้อย่างแท้จริง เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือ ให้ประชาชนทุกข์น้อยลง สุขมากขึ้น